สำเนียงไม่เป๊ะแต่ได้ใจ เปิด 5 ดาราชาย พูดไทยไม่ชัดแต่น่ารักที่สุด เพราะสำเนียงไทยที่น่ารักน่ารักของเราดาราชายเหล่านี้ เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ที่ทำให้สาวๆนั้นอดเอ็นดูไม่ได้ จนต้องต่อแถวเรียงคิวมาสอนภาษาให้กับพวกเขากันอย่างมากมาย แต่งานนี้จะมีดาราหนุ่มคนไหนกันบ้างนั้น มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 5 ฟิลิป ทินโรธ พระเอกหนุ่มสุดฮอตที่กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในตอนนี้ จากละครเรื่องธิดาซาตานเวอร์ชัน 2564 ที่ทำคนนั้นงงกันหนักมากกับภาษาไทยของเจ้าตัว เพราะด้วยสำเนียงที่พูดไม่ค่อยชัด จนฟังผิดฟังถูกกันไปหมด ซึ่งสาเหตุที่หนุ่มไทยคนนี้พูดไทยไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นั้น ก็เป็นเพราะเจ้าตัวเกิดและเติบโตที่เมืองสต็อกโฮล์มในประเทศสวีเดนนั่นเอง ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย และเริ่มมีผลงานมากมายอย่างเดินแบบถ่ายมิวสิกวิดีโอ และเป็นที่รู้จักจากการเข้าแข่งขัน The Face Men Thailand ในซีซั่น1 ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้หนุ่มคนนี้จะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ก็เป็นเสน่ห์ที่น่ารักของหนุ่มฟิลิปอย่างมากเลยทีเดียว อันดับ 4 เป๊กผลิตโชค นักร้องหนุ่มที่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศอย่างเนิ่นนาน ก่อนจะกลับมาไทยอีกครั้งและโด่งดังอย่างมาก จากการเข้าแข่งขันในรายการ The Masked Singer ด้วยหน้ากากจิงโจ้ และด้วยสำเนียงที่พูดติดอินเตอร์อินเตอร์ฝรั่งฝรั่งหน่อยๆ จึงทำให้ภาษาไทยบางคำของหนุ่มเป๊กนั้นแปลกๆไป แต่เวลาได้ฟังทีไรก็อดยิ้มกับสำเนียงที่น่ารักของหนุ่มคนนี้ไม่ได้ จนทำให้ใครๆหลายคนนั้นตกหลุมรักหนุ่มเป๊กกันไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับ 3 บีทัศภาค นักร้องนักแสดงไทยเชื้อสายจีนคนนี้ก็เช่นเดียวกัน โดยช่วงแรกๆ หนุ่มบี้นั้นมักจะถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆ เกี่ยวกับการออกเสียงภาษาไทยของเจ้าตัว ที่ดูจะไม่ค่อยชัดถ้อยชัดคำเท่าไหร่นัก บางคำก็ออกเสียงผิดหรือสำเนียงแปลกๆไป หรือบางทีเจ้าตัวก็ถึงกับไม่เข้าใจความหมายในภาษาไทยบางคำอีกด้วย แต่ถึงอย่างนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ ว่าหนุ่มคนนี้นั้นเก่งและพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็ว จนตอนนี้ภาษาไทยของหนุ่มบี้ก็ดีแบบสุดๆไปเลยละจ้า อันดับ 2 โดม เพชรธำรงชัย หนุ่มลูกครึ่งไทยออสเตรเลีย ที่หลังจากย้ายมาใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศไทย และเป็นที่รู้จักในรายการ The Face Men Thailand ในซีซั่น 2 เพื่อหาประสบการณ์ในวงการนายแบบแล้วนั้น เจ้าตัวก็ยังมีผลงานอีกหนึ่งชิ้นที่หลายคนนั้นรู้จักกันเป็นอย่างดี กับรายการตลก6ฉากทับจาน และเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากมาย เพราะด้วยสำเนียงภาษาไทยของหนุ่มโดมที่ไม่ค่อยชัดเอามากๆ แถมยังพูดผิดพูดถูกสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆในรายการอยู่ไม่น้อยจนทำให้หลายคนนั้นบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าการพูดภาษาไทยไม่ชัดของหนุ่มโดมนี่แหละ ที่เป็นเสน่ห์ทำให้แฟนๆนั้นหยุดมองไม่ได้เลยทีเดียว อันดับ 1 ลุคอิชิคาวะ หนุ่มลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกัน ผู้ครองใจสาวไทยด้วยหน้าตาที่หล่อเหลา และความน่ารักปนทะเลนกับผลงานล่าสุดอย่างซีรีส์เรื่องนายคะอย่ามาอ่อย ที่ประกบคู่กับสาวมุกวรณิตและกลายเป็นพระเอกขวัญใจของใครหลายๆคน เนื่องจากสำเนียงภาษาไทยที่น่ารักอย่างมากของเจ้าตัว ที่เป็นเสน่ห์อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้หลายคนนั้นอดเอ็นดูไม่ได้ งานนี้สาวๆทั้งในและนอกวงการก็ต่างยกหัวใจให้กับหนุ่มลุคไม่น้อยเลยทีเดียว